ล่าสุด 16 พฤษภาคม 65 ฟังด่วน กลุ่มนี้กลุ่มเดียวได้เหมือนเดิม เตรียมโอนอีกรอบรับคนละ 1,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้นะคะทางช่องมาแจ้งข่าวสารนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ที่จะได้รับเงินคนละ 1,000 บาท ซึ่งในคลิปนี้นะคะมาเช็ควันโอนเงินกันได้เลยค่ะ ซึ่งรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะคะ ทุกท่านก็รอฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่าน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะสำหรับข่าวสารในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่จะได้รับเงินคนละ 1,000 บาท ซึ่งก็ได้รับกันไปแล้วนะคะ จะมีการโอนเงินอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้รับการครบคนละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับรอบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับการโอนเงินนะคะ ครบ 1,000 บาท ในส่วนของวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นี้นะคะ แน่นอนนะคะ มีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ผู้พิการที่ลงทะเบียนได้รับเบี้ยความพิการนะคะ ปกติได้รับคนละ 800 บาทนะคะ ในส่วนตรงนี้ทางรัฐบาลก็ให้ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งอีก 200 บาทนั้นจะมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงิน 200 บาทเป็นเงินสดโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะได้ครบคนละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับเงินคนละ 100 ถึง 250 นะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าเงินในส่วนตรงนี้หายไปไหนทำไมไม่เข้าให้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางช่องก็ตอบไปแล้วหลายคลิปแล้วนะคะ ว่าทางกรมบัญชีกลางกำลังรอเบิกงบประมาณอยู่นะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าได้รับงบประมาณทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลกันไปนะคะสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 คนละ 100 ถึง 250 บาทก็จะได้รับเพิ่มแบบขั้นบันไดนั่นเอง และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าท่านได้รับเท่าไหร่ก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าได้รับวันโอนที่ชัดเจนทางช่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ